2567
โปรยหน้าปู่ลูกหน้าปู่ด้านบน
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วปี 66 นะครับ
เอาข้างหน้าไปเร็วๆขึ้นไปเร็วๆ
ยังดวงไม่ดีนะครับก็ไปโปรยข้าวตอกดอกไม้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไปคนละกำมือกำมือเนาะแล้วยืนที่หน้าปู่แล้วก็ยก ปล่อยขึ้นมาที่ปู่เขาก็เดินครับเขาก็เดินด้วยความรักเคารพเนาะใจเย็น
อาสมฤาษี
จะได้รวย
ๆเอาไปคนละ
เณร
ลูก
กำมือกำมือเนาะแบ่งๆกัน
อยู่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับณวันนี้
เอาคนละนิดละหน่อยนะลูกนะ
คนมากันเยอะมากนะครับ
เอาคนละ พอดีพอดีแล้วก็เดินขึ้นไป
เห็นใครถือเยอะแล้วก็แบ่งเขา
โปรยโปรยแบ่งกันลูกแบ่งปันกันแบ่งปันกัน เดินขึ้นไปครับเดินขึ้นไป
เอาพอดีพอดีโปรเยอะไปก็ไม่ดี
เดินขึ้นไปแล้วครับแล้วก็โปรย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปหน้าปู่ขึ้นไป
โปรยไปที่ปู่ เปิดโชครับรับเปิดรับรับโชค เอาไปคนละกำมือลูกกำมือ ค่อยๆลูกแบ่งๆกันลูกมึงมั่งกูมั่งเนาะ มึงมั่งกูมั่งมึงมั่งกูมั่งเนาะ <coughs> ปู่ตี
นายกเล่นอะไรกับอาจารย์แป๊ะอีกแล้ว
แล้วก็บอกว่ากูให้ตังค์มึง1,000มึงเคลียร์ให้กูเป็นโฆษกเลยนะ
ดูที่จะมาแย่งไมค์ของพวกเราดูที่อาจารย์
คณะบรมครูพิพาทลงวา
เอาไม่ทันเลย
เพื่ออำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระวัดพระมหากษัตริย์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายและสัพพวิญญาณทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จะอยู่ในตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งใดหน้าที่หนึ่งหน้าที่ใดภพหนึ่งภูมิใดจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กน้อยได้ยินเสียงร้องก็ประกาศประกาศเปิดที่เปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีทุกทางเปิด ทางนั้นเปิดทางนั้นเปิด
ขอบพระคุณมาก
พ่อแก่ฤาษี
พ่อแก่ฤาษี
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัพพวิญญาณทั้งหลาย
สรรพวิญญาณทั้งหลาย
ที่รู้จักก็ดี
ที่รู้จักก็ดี
ไม่รู้จักก็ดี
ไม่รู้จักก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
จงเสด็จลงมา
จงเสด็จลงมา
อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สบประมาท
ได้เคยสบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการ
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระ ธรรมเจ้า
ต่อพระธรรมเจ้า
ต่อพระสงฆ์เจ้า
ต่อพระสังฆเจ้า
ต่อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ต่อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ต่อพ่อแม่
ต่อพ่อแม่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัพพวิญญาณทั้งหลาย
สัพพวิญญาณทั้งหลาย
จงมา
จงมา
อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้กันและกัน
ให้กันและกัน
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ผลบุญและอานิสงส์
ผลบุญและอานิสงส์
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำ
ได้กระทำ
จงนำมาส่งเสริม
จงนำมาส่งเสริม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
บุตรบริวารข้าพเจ้า
บุตรบริวารข้าพเจ้า
กิจการงานของข้าพเจ้า
กิจการงานของข้าพเจ้า
ที่อยู่ที่อาศัยข้าพเจ้า
ที่อยู่ที่อาศัยของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
จงมีความเจริญ
จงมีความเจริญ
ด้วยอายุวรรณะ
ด้วยอายุวรรณะ
สุขะพละ
สุขะพละ
หมดเคราะห์หมดโศก
หมดเคราะห์หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
หมดพระเสนียดจัญไร
หมดพระเสนียดจัญไร
ทุกทิวาราตรี
ทุกทิวาราตรี
กาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
บอกชื่อนามสกุล